กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ ความรู้ความเข้าใจและการฝึกอบรมการป้องกันและบรรเทาเหตุเพลิงไหม้ในชุมชน รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์การค้าและอาคารสูง นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะที่จะลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน และก่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของนักผจญเพลิง หรือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร จากสถานีดับเพลิงหลัก สามสิบห้า แห่ง และสถานีดับเพลิงย่อยอีก สิบสอง แห่ง ทุกคนพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อระงับเหตุสาธารณภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยที่ผ่านมานักดับเพลิงกทมสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุเฉลี่ยประมาณ สิบ นาที ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างน่าพอใจในระดับหนึ่ง แต่หากประชาชนในชุมชนหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในอาคารสถานที่ สามารถควบคุมป้องกันการเกิดอัคคีภัยได้ในเบื้องต้น ก็จะยิ่งลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้จัดอบรมชุมชน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์การค้าและอาคารสูง เพื่อความรู้ความเข้าใจในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในปีที่แล้วประมาณ สองพันห้าร้อย คน และในปีนี้ได้ตั้งเป้ายกระดับศักยภาพด้วยการอบรมสร้างเครือข่ายชุมชน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างมีศักยภาพยิ่งขึ้นค่ะ
ไฟเนี่ยถ้าเผื่อเกิดขึ้นในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นไฟเล็กนะครับถ้าเขาสามารถดับได้มันก็จะทำให้ไม่เกิดเป็นไฟใหญ่เราจะอบรมให้เขาเป็นเหมือน fighter คือผู้ที่เข้าไปสู้กับไฟนะครับเขาสามารถมีความรู้ที่จะ เข้าไปดับเพลิงได้เสมือนหนึ่งเขาเป็นนักดับเพลิงคนแรก
การฝึกอบรมให้กับคนในชุมชน พนักงานและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์การค้าและอาคารสูงดังกล่าว จึงถือเป็นการประสานการทำงานร่วมระหว่างสปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐกับบริษัทเอกชนและประชาชนชาวชุมชน ให้สามารถจัดทำแผนป้องกันและระงับเหตุได้อย่างทันต่อเหตุการณ์
ทำให้ประชาชนอันนี้ก็เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเขาจะช่วยเหลือแล้วก็ดูแล ในชุมชนนี้ได้อย่างทันท่วงที
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงมุ่งเน้นการพัฒนาและบริหารจัดการงานด้านสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทันต่อทุกเหตุการณ์เพื่อให้ทุกคนปลอดภัยและมั่นใจในนักดับเพลิงของกรุงเทพมหานครทุกคน สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร